ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมูลพออีกแล้วนะครับโอเคเฮากะผมก็จะมาอัปเดต บ้านนะครับที่เฮาขัดมัน ขัดมันสร้างลายไว้ว่ามันแห้งแล้วมันจะเป็นลายใดมันจะเป็นท่าใด นะครับผมโอเคงั้นก็เบิ่งเลย เดี๋ยว วางของก่อน นี่นะครับผมเป็นไงลาย ผมว่ามันก็ดูดีอยู่เด้ แล้วย่างเบิ่งรอบบ้านเลยนะครับไป ต้องแบบว่าบ่มีห้อยแตกเลยนะครับนี่เบิ่ง ไม่มีรอยแตกแหงเลย โอ้ลายทางนี้งามว่ะ สุดยอดเลย ผมยังมาเก็บผมมาสาบป่านะครับมื้อนี้ มามื้อนี้อ้าวมาก็ได้ ผมอยากจะแชร์เทคนิคการเฮ็ดฝ้าพวกเฮ็ดฝ้าเฮ็ด ฝ้าหลุมหรือว่าฉาบอยู่มันงานมันเร่งผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปตัวนี้เลย แล้วก็บ่มีคนถ่ายให้นำเพราะว่ามันต้องมีคนถ่ายให้นะครับเฮามาเบิ่งตรงนี้ของเฮาดีกว่านี่เบิ่งใกล้ๆเรียบเนียนนะครับผมแล้วก็ บ่ดำแห้งนะครับก็จะเป็นด่างๆจังซี่เลยนี่ ผมว่างามเลยนี่ตัวนี้ ยังงามเลย นะครับนี่ เห็นบ่ บ่ถึงกับดำแห้งครับเป็นด่างๆเลย เป็นไง ผมว่างามดีเด้ ก็จะมาอัปเดตไว้ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่ามันจะมีห้อยแตกแหงบ่นะครับกลับมาเบิ่งมันก็ อาจจะมีอยู่ครับนี่เห็นบ่ นิดหน่อยนะครับแบบบ่แม่นแตกจนร่อนออกเลยนะครับนี่เบิ่ง มันกับเนื้อปูนเข้มนะครับมันก็เป็นห้อยแหงแบบเป็นธรรมดาอยู่แล้วห้อยแหงอ่ะ แต่ว่าจะเป็นแตกร่อนนี่ บ่เป็นนะครับเพราะว่าเป็นหยังที่หนึ่งเลยคือปูนเข้มที่เฮาอัดเข้าไปนี่มันเสมอกันนะครับมันบ่มีหม่องหนาหม่องบางนะครับผมมันจะทอกันไปเบิดเลยนะครับสังเกตเบิ่งได้เลย อันนี้ก็จะเหลือแต่ทาสีนะครับนี่ เหลือแต่ทาลงเอร่อย ด้านในเฮาก็ทาสีรองพื้นไปแล้ว ผมก็จะมาเก็บงานลงแจงไงนะครับมื้อนี้ วันอาทิตย์หยุดงานจากทางพุ่นมาใส่ทางนี้ นะครับผมอยู่ทางพุ่นเฮ็ดจันทร์ฮอด เสาร์นะ อันนี้ไฟผมเดินไป อายเนี่ย ห้องน้ำ อ่ะ อัปเดตคร่าวๆนะครับให้เบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับตรงที่เฮาฉาบนั่นแหละตรงที่ฉาบนั่นแหละอ้อแล้วก็สีนะครับผมแนะนำถ้าผู้ใดจะทาสีเด้อ ผมแนะนำเลยถ้าผู้ใดจะทาสีสีรองพื้นนี่ก็เอาพอใช้ได้ก็ได้นะครับถังละ 1,800 นะครับถ้าถังใหญ่แบบนี้ก็จะถังละ 1,800 แต่ว่าสีจริงแบบนี้โอเคสีจริงมันก็จะเป็นถัง9 ลิตรนี่สิ สีจริงผมแนะนำให้เป็น 15 ปีบวกเลยนะครับผม อย่าไปซื้อแบบ มันก็ลื่นกันบ่หลายดอก สีไอ้พรีเมียมอ่ะ ตัวนี้มันจะถังละ 1,800 บาท อันนี้ 15 ปีบวก แล้วทีนี้ตัวดรอปลงมาตัวรุ่นกลางก็จะเป็นสี 5 ถึง 7 ปี 5 ถึง 7 ปีนี่อยู่ที่ถังละ 900 ถึง 1,200 อ้าว บาดนี้มันลื่นกันแค่บ่กี่ร้อย เพิ่มเงินเข้าไปตึ๊บ ประมาณอีกแค่บ่กี่ร้อย ซื้อถังละ 1,800 มานะครับผม บ้านหลังหนึ่งเฮาอะใช้บ่กี่ถังหรอก เฮาเสียเงินซื้อสีมา แล้วคุณจะบ่เสียใจในสีที่เจ้าซื้อมา ซุเจ้าซื้อมา ซื้อมาปุ๊บ ใส่สีจริงงามตลอดกาล ถ้าซื้อสีถูกมาบ่ 5 ปี คือจั่งมันบอกเลยนะครับผม ซีด แล้วทุกคนจะ โอ้ เสียดายนะครับผม ถ้าซื้อสี ถ้าพวกอุปกรณ์อย่างอื่นนี่ พวกแผ่นพวกหยังจั่งซี้ พวกแผ่นพวกไอ้นี่ เอาแผ่นละ 100 กว่าบาทก็ได้นะครับ นี่บ่ต้องจำเป็นต้องอย่างดีนะครับ สิ่งที่อันใดเฮาควรใส่จัดเต็ม เฮาก็จัดเต็มไป อันใดที่เฮาควรลดก็ลดนะครับผม คือแผ่นนี่ ปกติแผ่นตราช้างอยู่ที่แผ่นละ 160 170 นะครับผม บาดนี้เฮาก็ไปซื้อแผ่นของตราหยังก็ได้ มัน 105 บาทมั้ง ถูกสุดนะครับ แผ่นยิปซัมนะครับผม 105 บาทนะครับผม พวกตัวนี้นะครับ กับผมว่าจะมาแชร์นี่ ทุกคนเห็นบ่นี่ เหลี่ยมอย่างคมนะครับผม ช่วงนี้แบบบ่ได้จับเหลี่ยมอันนี้เลย ใช้แต่เหลี่ยมสำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้เบิ่ง โอเค นั่นละ เว้ายาวไปเกินไปละ โอเค คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย อัปเดตส่ำนี้แหละครับ ไป